ตอนนี้จินาก็เดินทางจากเยอรมันมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ หลังจากผ่านตม.แล้วไปรอยังจุดรับกระเป๋าของสายการบินเอมิเรตส์จากนั้นไปแลกเงินที่จุดแลกเงินใกล้สถานีแอร์พอร์ตลิงก์สุวรรณภูมิ ที่นี่มีจุดแลกเงิน 3 จุด ราคาเท่าๆกันทุกบูธ จะได้ราคาที่ดีมากๆ ที่สำคัญถ้าใครต้องการเดินทางแบบสะดวกสบายโดยรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ก็สามารถเดินทางไปได้เลย
欸，它跟台币只差800块哎。
Mau naik lagi ke lain karena sini. Tuhan turun sini.
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์เพื่อไปดอนเมืองกันนะคะ เมื่อแลกเงินเรียบร้อยแล้วเราเดินทางกันต่อไปยังชัตเตอร์บัสซึ่งเราต้องเดินไปกันต่อที่ชั้น 2 ประตู 3 จากนั้นแสดงการจองเที่ยวบินที่จะบินจากดอนเมืองให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าเราจะบินจากดอนเมืองจริง เมื่อตรวจเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนเขียนชื่อเบอร์โทรแล้วขนกระเป๋าขึ้นรถ รอรถออกรถจะออกทุกชั่วโมง การเดินทางของเราจากสุวรรณภูมิไปดอนเมืองใช้เวลาเกือบชั่วโมง เมื่อมาถึงดอนเมือง ฉันลงทันทีที่รถจอดที่ชั้น 2 อาคาร 1 ประตู 5 แล้วเดินกันต่อไปยังประตู 6 เพื่อไปยังโรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตขึ้นลิฟต์ไปชั้น 2 แล้วเดินตรงไปเลยค่ะ คราวนี้เราก็ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ เราเดินทางกันต่อไป ทางนู้นข้างหน้าคือท่าอากาศยานนะคะ แอร์พอร์ต เดินกันไปตรงๆข้างหน้าเลย ไม่ต้องใช้แท็กซี่
Elevator is going down.
เราขึ้น
ประตูลิฟต์กำลังปิด The elevator door. Ground floor. ประตูลิฟต์กำลังเปิด The elevator door is opening. ลิฟต์กำลังขึ้น The elevator is going up.
ตอนนี้เราอยู่ชั้น2นะคะ เราขึ้นมาจากชั้น G ไปตามนี้เลยนะคะ อาคารผู้โดยสารภายในประเทศ ออกมาจากลิฟต์ก็มาถึงแอร์เอเชียเลยนะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินกันเลย เราจะไปหาทางนี้กัน เดินตรงกันไปเรื่อยๆนะคะ กำลังจะหลงทาง ต้องตามสามีนะคะ ห้ามตามจินา ถ้าตามจินาเมื่อไหร่คือหลงเมื่อนั้น เดี๋ยวเราเดินไปที่Terminal 2นะคะ อ๋อตุ๊ดเดอผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ
เก็บตัว
เราเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะคะ สลับเมื่อกี้เราไปกันที่ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เอาเข้าไป <laughs> โอเค จะอยู่บริเวณป้ายหมายเลข 14 นะคะ เราตรวจบัตรตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วเดินทางกันไปต่อที่เกต 54 กันนะคะ ร้านสายใจไทยนะคะ สวยงาม
ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Excuse me, could you please give me the way? Thank you so much. ทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
Oh, sedap naik kapal ya. Ha? Ya, sebab
ข้างในเกตนะคะ มีเครื่องบินจำลองด้วย
สายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ FD 3118 ใหญ่และคุณออกหมายเลข 52สำหรับผู้โดยสารสิทธิพิเศษ Premium Flex บัตรเครดิตโลกแอร์การโดดที่นั่งกรุณาเตรียมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง โดยบนหน้ามีรูปภาพพร้อมบัตรที่นั่งเพื่อแสดงแก่เจ้าหน้าที่และรวมขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, Air Asia Flight FD 311 pass Zone 1 is on Premium Flex Gate and those gate seated on 6 following by Zone 2 for guests seated rows 20 to 31.
คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปด้วยบรรยากาศสนามบินนราธิวาสจากนั้นก็รอชมกันนะคะว่าที่นราธิวาสมีอะไรที่ฉันต้องการหาบ้าง
Haji.